สวัสดีทุกคนเราอยู่ในบทที่สี่ในบทที่แล้วเราเห็นว่ามีสิทธิอำนาจทั้งหมดสี่ด้านที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้อยู่เหนือชีวิตของเราแต่ละคนให้เรามาทบทวนด้วยกันอีกครั้งผู้นำการปกครองได้แก่ประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีของเราไปจนถึงตำรวจจราจรมีสิทธิอำนาจในครอบครัวของเราสามีเป็นผู้นำของบ้านภรรยาต้องยอมจำนนต่อสามีและลูกๆมีหน้าที่เชื่อฟังพ่อแม่ นอกจากนั้นคุณยังมีผู้นำทางสังคมซึ่งได้แก่หัวหน้างานครูโค้ชและอื่นๆอีกมากมายและมีสิทธิอำนาจที่พระเยซูพูดถึงอย่างเฉพาะเจาะจงเมื่อพระองค์พูดว่าผู้เผยพระวจนะพระองค์หมายถึงสิทธิอำนาจของคริสตจักรเอาล่ะเราจะมาพูดถึงสิทธิอำนาจแต่ละอย่างในบทเรียนต่อไปส่วนในบทเรียนนี้เราจะเน้นไปที่อำนาจการปกครองโดยหมายถึงผู้ที่มีอำนาจในประเทศของเรา ไม่ว่าจะโดยการเลือกตั้งหรือการแต่งตั้งโอเคไหมฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัสในโรมบทที่สิบสามผมหมายความว่าพระองค์ทรงตรัสอย่างเจาะจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าทุกคน โอเคไหมดังนั้นทุกคนจึงหมายถึงคุณและผมและใครก็ตามทุกคนต้องไม่ใช่ควร หรือน่าจะ ทุกคนต้องเชื่อฟังอำนาจรัฐ เอาละผมจะพูดแบบนี้ การเชื่อฟังผู้มีอำนาจมีข้อยกเว้น ข้อเดียว คือถ้าอำนาจนั้นบอกเราให้ทำบาปโอเคไหมให้เรามาดูกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์พระเจ้าเรียกกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ว่าผู้รับใช้ของเราแต่เขาเป็นคนที่ชั่วร้ายมากเขาสร้างรูปปั้นสูงเก้าสิบฟุตและกล่าวกับประชาชนว่าพวกเขาควรก้มศีรษะและนมัสการรูปนั้นนั่นเป็นการละเมิดบัญญัติข้อที่สองดังนั้นชัดรักเมซากและอาเบดเนโกจึงไม่เชื่อฟังกษัตริย์เมื่อกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เรียกพวกเขามาพวกเขาก็มาเข้าเฝ้าพระองค์และไม่ได้พูดจาดูหมิ่นหรือไม่ให้เกียรติพระองค์พวกเขาพูดกับพระองค์ด้วยใจที่ยอมจำนนว่าฝ่าพระบาทเราจะไม่เชื่อฟังคำสั่งของพระองค์ที่ให้เราทำบาป ดังนั้น ให้คุณคิดถึงสิ่งนี้เสมอเมื่อคุณได้ฟังบทเรียนสี่บทหลังจากนี้ โอเคไหมทุกคนต้องเชื่อฟังอำนาจรัฐเอาละฟังถ้อยคำต่อไปนี้เพราะไม่มีอำนาจใดเลยที่ดำรงอยู่โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพระเจ้าเข้าใจไหมครับและผู้มีอำนาจนั้นพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้นผมจะไม่มีวันลืมผมจะไม่มีวันลืมเมื่อผมได้เรียนรู้เรื่องนี้อย่างยากลำบากย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ มีคนหนึ่งได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีผมรู้สึกหดหู่ใจไปสามวันจนกระทั่งพระเจ้าตรัสกับผมว่าเขากล่าวว่าลูกเอ๋ยไม่มีใครได้รับคัดเลือกโดยที่เราไม่รู้จากนั้นทัศนคติของผมก็ได้รับการแก้ไขอย่างสิ้นเชิงผมตระหนักว่าผมต้องยอมรับชายคนนี้ในฐานะผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเอาละลองมาดูข้อนี้ผู้ใดก็ตามที่ขัดขืนอำนาจนั้นก็ขัดขืนผู้ซึ่งพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น และผู้ใดที่ขัดขืนนั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษ ผมจะบอกอะไรให้ ผมมีภาระใจกับเรื่องนี้มากๆ เพราะผมเคยนำการพิพากษามาสู่ตัวเองมาก่อน และผมไม่อยากเห็นคุณทำแบบเดียวกับผม โอเคไหม เพราะผมเป็นห่วงคุณ เอาละ ข้อสาม เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นไม่น่ากลัวเลย ผมขอหยุดตรงคำว่าน่ากลัวสำหรับคนที่ทำความดี แต่ว่าเป็นที่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำความชั่ว เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ได้ยินไหมครับ พวกเขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เพื่อให้ประโยชน์แก่ท่าน เราเดี๋ยวนะ พวกเขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟัง เป็นเหตุการณ์ที่คุณน่าจะเคยเจอเมื่อหลายปีก่อนตอนที่ผมไปยังโรงยิม ตอนนั้นผมเพิ่งย้ายไปที่โคโลราโดสปริง ขณะที่ผมกำลังออกกำลังกาย ถ้าจำไม่ผิดมันชื่อโรงยิมโก มีชายหญิงคู่หนึ่งซึ่งมีรูปร่างดีมาก ดีกว่าผมเยอะ พวกเขากำลังออกกำลังกายอย่างหนักใกล้ๆผม และผมชมพวกเขาว่าพวกคุณมีหุ่นที่ดีมากๆเลยนะ และผมเริ่มถามคำถามพวกเขา เราคุยกันประมาณ ห้า นาที และผมพบว่าเขาเป็นตำรวจอยู่ที่โคโลราโดสปริง เธอเป็นตำรวจหญิง เมื่อเขาบอกอย่างนั้น ผมก็พูดว่ารู้ไหมครับ ผมมีใจเคารพคุณสองคนอย่างมาก เพราะพระคัมภีร์บอกว่าคุณเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และชายที่เป็นตำรวจก็มองมาที่ผม และพูดว่า คุณพูดจริงเหรอครับ ผมบอกว่าจริงสิครับ พระคัมภีร์บอกว่าคุณเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เขากล่าวว่าพระคัมภีร์บอกว่าผมเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าอย่างนั้นเหรอครับ เขาพูดด้วยความตื่นเต้นมันเป็นเรื่องตลกจริงๆ ผมตอบว่าใช่ เขาพูดว่าผมจะสักคำนี้ไว้บนหลังของผม และอีกสองสัปดาห์ต่อมาผมก็ไปเจอเขาที่โรงยิมอีก เขาดึงเสื้อยืดของเขาขึ้น และโรมบทที่สิบสามก็สักอยู่บนหลังของเขา ผมคิดว่าเขาไปสักมา แต่ผมก็หวังว่าเขาจะรอด ผมยังคงคุยกับเขาทุกครั้งที่เจอกันในโรงยิมต่อมา ผมพบว่าเขาได้รับความรอดแล้วจริงๆ เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นไม่น่ากลัวเลยสำหรับคนที่ทำความดี แต่ว่าเป็นที่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำความชั่ว เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเพื่อให้ประโยชน์แก่ท่าน แต่ถ้าท่านทำความชั่วก็จงกลัวเถิด เพราะว่าพวกเขามีอำนาจที่จะลงโทษได้จริง นั่นหมายความว่าอย่างไรครั้งต่อไปเมื่อคุณขับรถด้วยความเร็วเกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเมื่อคุณเห็นไฟกระพริบสีแดงและสีน้ำเงินส่องมาที่คุณ อย่าคิดว่านั่นคือมาร เขาไม่ได้ทำงานให้มาร เขากำลังทำงานให้พระเจ้า นั่นคือเหตุผลที่คุณอธิษฐานทูลขอความเมตตา โอเคไหม ดังนั้นอำนาจของพวกเขามีอยู่จริง พวกเขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้า คุณได้ยินคำว่าผู้รับใช้พระเจ้าอีกครั้งที่นี่ และจะเป็นผู้ลงพระอาญาแทนพระเจ้าแก่ทุกคนที่ประพฤติชั่ว เพราะฉะนั้นท่านจะต้องอยู่ในบังคับบัญชา มิใช่เพราะเกรงพระอาญาสิ่งเดียว แต่เพราะจิตที่สำนึกผิดชอบด้วย และคุณต้องการให้จิตสำนึกของคุณสะอาด นั่นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ข้อหก เพราะเหตุผลอันเดียวกันท่านจึงได้เสียภาษีด้วย เพราะผู้มีอำนาจนั้นกำลังทำงานให้กับพระเจ้า คุณได้ยินไหม พวกเขาไม่ได้ทำงานให้กับมาร แต่ทำงานให้พระเจ้า เมื่อพวกเขาทำหน้าที่ของพวกเขา ท่านจงให้แก่ทุกคนตามที่เขาควรจะได้รับ จงเสียภาษีเงินได้และภาษีที่ดินตามที่ควร และจงฟังให้ดีนะครับ เคารพและให้เกียรติผู้มีอำนาจทุกคน รอเดี๋ยวนะครับ ทุกคน พระคัมภีร์ไม่ได้บอกให้เคารพและให้เกียรติผู้มีอำนาจทุกคนที่ดี หรือผู้ที่มีอำนาจทุกคนที่ชอบธรรมแต่บอกว่า ทุกคนเดี๋ยวก่อนนะจอห์นคุณกำลังบอกให้เราแสดงความเคารพและให้เกียรติตำรวจผู้ที่มีอำนาจที่โหดร้ายและไม่ซื่อสัตย์อย่างนั้นเหรอเอาละให้เรามาตีความพระคัมภีร์โดยใช้พระคัมภีร์ด้วยกัน หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สิบเจ็ดเปโตรบอกว่าจงให้เกียรติแก่ทุกคนเราจะพูดถึงเรื่องนี้ในภายหลังจงรักบรรดาพี่น้องฟังสิ่งนี้จงยำเกรงพระเจ้าจงถวายเกียรติแด่กษัตริย์ฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วเปโตรกำลังบอกว่าคุณไม่สามารถพูดได้ว่าคุณยำเกรงพระเจ้าที่คุณมองไม่เห็น หากคุณยังไม่สามารถเคารพผู้มีอำนาจที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งที่คุณมองเห็นได้
เปิดตัว Messenger X แพลตฟอร์มสำหรับดาวน์โหลดข้อมูลใหม่ๆและวิดีโอสตรีมมิ่งเป็นห้องสมุดดิจิทัลที่รวบรวมข้อมูลสำหรับผู้ติดตามพระเยซูคริสต์โดยจอห์นและลิซ่าบีเวียไม่ว่าจะเป็นวิดีโอสอนพระคัมภีร์หนังสือเสียงอีบุ๊กหนังสั้นพระคัมภีร์ฉบับต่างๆและอีกมากมายแพลตฟอร์มใหม่นี้สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ทุกชนิดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆและยังรองรับถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดภาษาไม่ว่าใครก็สามารถติดตามพระเยซูคริสต์ได้แล้วทุกที่ทุกเวลาดาวน์โหลดแอปได้แล้ววันนี้หรือที่เว็บไซต์ messenger x dot com
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือกษัตริย์ตามประวัติศาสตร์กษัตริย์ที่เปโตรกำลังอ้างถึงนี้คือกษัตริย์เฮโรดมหาราชที่หนึ่ง ใครคือกษัตริย์เฮโรดมหาราชที่หนึ่งพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์แห่งแคว้นยูเดีย ผมอยากเล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับชายคนนี้เขาเป็นคนที่ชั่วร้ายมากเขาสังหารคริสเตียนเพื่อความเติบโตในเส้นทางการเมืองของตัวเองเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือชาวยิวซึ่งเป็นชนกลุ่มใหญ่ชอบเห็นคริสเตียนถูกข่มเหงดังนั้นเขาจึงเป็นคนตัดศีรษะของยากอบเขาเป็นคนที่ข่มเหงและจับกุมเปโตรเขาข่มเหงและสังหารคริสเตียนเพียงเพื่อจะได้รับคะแนนนิยมจากคนส่วนใหญ่มันจะเป็นไปได้ยังไงให้เราซื่อสัตย์กับความจริงตรงนี้มันจะเป็นไปได้อย่างไรที่เราจะให้เกียรติกษัตริย์ที่ฆ่าคริสเตียนอย่างเลือดเย็นเช่นนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่นี่คือสิ่งที่เราต้องทำ เราต้องมองข้ามพฤติกรรมของเขาและให้เกียรติตำแหน่งที่เขาดำรงอยู่นี่คือสิ่งที่เราพูดกับผู้นำในอเมริกา ผมอยากจะให้คุณตั้งใจฟังนี่คือท่าทีของเราเราพูดกับผู้นำว่าคุณจะได้รับความเคารพจากผมเมื่อคุณสมควรได้รับแต่ความยำเกรงพระเจ้าไม่ได้บอกอย่างนั้นเพราะความยำเกรงพระเจ้าไม่ได้ตัดสินจากสิ่งที่เห็นด้วยตาและได้ยินด้วยหูแต่พระคัมภีร์กล่าวว่ามันจะตัดสินตามการพิพากษาที่ชอบธรรมความยำเกรงพระเจ้าไม่ได้บอกกับผู้นำว่าคุณจะได้รับความเคารพจากผมเมื่อคุณสมควรได้รับมันแต่ความยำเกรงพระเจ้าพูดว่าผมเห็นอำนาจที่อยู่บนตัวคุณดังนั้นคุณจึงได้รับความเคารพจากผมเพราะผมให้เกียรติตำแหน่งของคุณไม่ใช่พฤติกรรมของคุณเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้มันจะช่วยคุณสิ่งที่จะช่วยให้คุณให้เกียรติพ่อแม่ที่ใจร้ายหรือเจ้านายจอมโหดหรืออาจจะเป็นตำรวจที่เหี้ยมโหด อาจจะไม่มีวันลืมเวลานั้นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของผมเขาเป็นชายหนุ่มและเป็นผู้ช่วยผมในเรื่องการเดินทาง เขากำลังไปส่งผมที่สนามบิน แต่ผมขอขับเองเพราะผมกำลังจะตกเครื่อง ผมขับรถเกินอัตราความเร็วที่กฎหมายกำหนดสำหรับท้องที่นั้น ใช่ ผมขับรถเร็ว ผมขับรถเร็วเกินกำหนด และตำรวจก็เรียกผม โอเคไหม เขามาด้วยท่าทีที่ขึงขัง แล้วก็พูดว่า ขอดูใบขับขี่และทะเบียนรถหน่อย ผมยื่นมันให้เขาแล้วเขาก็เดินกลับไป และเจ้าหน้าที่ของผม ซึ่งเป็นสมาชิกในทีมของเราก็พูดว่าไอ้หมูอ้วนเอ้ย ผมระเบิดใส่เขาด้วยความโกรธ ผมพูดว่าคุณกล้าดียังไงถึงไปเรียกคนที่พระเจ้าเรียกว่าผู้รับใช้ของพระองค์ว่าไอ้หมูอ้วน ผมบอกเขาว่าอย่าให้คำนั้นออกจากปากคุณอีก เข้าใจไหม เขาพูดว่าเข้าใจครับ ผมบอกเขาว่าคุณเข้าใจไหมที่พระเจ้าตรัสว่าเราต้องให้เกียรติ เราต้องอธิษฐานเผื่อผู้ที่มีอำนาจ เราต้องขอบคุณผู้ที่มีอำนาจ นี่เป็นพันธสัญญาใหม่ โอเคไหมหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อเจ็ด กิจการบทที่ยี่สิบสามข้อห้า ไปเปิดดูได้ในภายหลัง หนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสี่ เราต้องอธิษฐานเผื่อ เราต้องขอบพระคุณ เปาโลพูดว่าเราไม่ควรพูดจาต่อต้านผู้ที่มีอำนาจปกครองประชาชน โอเคไหม ผมพูดกับเจ้าหน้าที่คนนั้นว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้น ผมบอกว่าเราจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนเหล่านี้และให้เกียรติพวกเขา ผมจำได้ว่าตำรวจคนนั้นเดินกลับมา เขาไม่ได้สุภาพกับผมนัก เขาออกใบสั่งให้ผม ซึ่งผมคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนั้น และเจ้าหน้าที่ของผมเห็น ผมรับใบสั่งมา จากนั้นผมก็มองไปที่คุณตำรวจและพูดกับเขาว่า ท่านครับ ผมรู้สึกผิดและขอบคุณที่ท่านทำหน้าที่ของท่าน และผมอยากจะขอบคุณที่ท่านรับใช้ชุมชนของเรา ตำรวจคนนั้นก็มีท่าทีอ่อนลง และคุณสามารถบอกได้เลยว่าเขาแทบจะอยากขอขึ้นใบสั่ง แต่ผมรู้ว่าเขาทำไม่ได้ เพราะเขากรอกข้อมูลลงไปในคอมพิวเตอร์ของเขาแล้ว ผมอยากให้เรื่องนี้เป็นบทเรียน ผมจะบอกคุณตรงๆ ผมไม่เคยโดนใบสั่งอีกเลยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ขอบคุณพระเจ้า แต่ผมเคยโดนใบสั่ง สองสาม ครั้งตอนที่ยังเป็นเด็ก อาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่คุณรู้ไหม ทุกครั้งที่ตำรวจออกใบสั่งให้กับผม ผมจะรอจนกระทั่งได้ใบสั่งและพูดว่าผมอยากจะบอกว่าขอบคุณที่รับใช้ชุมชนของเรา คุณจะประหลาดใจเมื่อได้รู้ว่าพวกเขาพอใจมากแค่ไหน พวกเขามองไปที่ผมและพูดว่าขอบคุณมาก ไม่มีใครเคยพูดกับผมแบบนี้มาก่อน แต่พวกเขาต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อพวกเราทุกวัน ขณะนี้มีคนพูดต่อต้านประธานาธิบดีของเราอย่างดุเดือด ผมจะบอกคุณว่าอย่าเผลอไปร่วมกับพวกเขา โอเคไหม เราไม่จำเป็นต้องทำชั่วตอบแทนการชั่ว เป็นความจริงที่ว่าผู้มีอำนาจบางคนก็อาจทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่เราไม่จำเป็นต้องทำชั่วตอบแทนการชั่ว ผมขอยกตัวอย่างรางวัลแห่งการให้เกียรติที่มาจากอำนาจการปกครองให้ฟัง ย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ ประมาณปี เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง ในช่วง สาม ปีนั้น ผมไปนมัสการที่โบสถ์เล็กๆแห่งหนึ่งในแถบมิดเวสต์ของอเมริกา มีคนมานมัสการที่คริสตจักรของพวกเขาประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ คน ตลอด สาม ปี คริสตจักรยังคงเหมือนเดิม หลังจากที่ได้พูดคุยกับศิษยาภิบาลมากขึ้น ผมก็ทราบว่าพวกเขามีคนประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คนมาเป็นเวลา สิบ ปีแล้ว อย่างที่คุณรู้ประตูบานอื่นเริ่มเปิดออก ผมเริ่มไปนมัสการที่คริสตจักรอื่น อีกไม่กี่ปีต่อมา ผมได้รับเชิญจากคริสตจักรเดิม ผู้ช่วยของผมพูดว่าพวกเขาอยากให้คุณไปร่วมการประชุมของเขา พวกเขาจะมีคนมากกว่าพันคน ผมบอกผู้ช่วยผมว่าไม่มีทางต้องไม่ใช่คริสตจักรแห่งนั้นแน่ๆผมพูดว่าผมไปที่คริสตจักรแห่งนั้นเป็นเวลาสามปีติดกันมีคนมาร่วมแค่ร้อยถึงร้อยสิบคนเป็นเวลาหลายปีต้องเป็นคริสตจักรอื่นแน่ๆเธอตอบว่าไม่ใช่ค่ะมันเป็นคริสตจักรเดียวกันลองดูชื่อศิษยาภิบาลสิครับผมพูดว่าพระเจ้าช่วยพวกเขามีสมาชิกกว่าพันคนแล้วเหรอเนี่ยเธอบอกว่าใช่ค่ะผมบอกเธอว่าจองตั๋วให้ผมเลยผมต้องไปแล้วผมยังไม่ลืมพวกเขามีนักเทศน์ชื่อดังระดับประเทศไปร่วมในการประชุมครั้งนี้ด้วยพวกเขาขับรถพาผมขึ้นไปและผมเห็นไฟหน้ารถที่อยู่ไกลสุดลูกหูลูกตา เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังควบคุมการจราจรไปยังที่จอดรถซึ่งกระจายอยู่รอบๆมีรถกอล์ฟพาคนไปที่ตึกผมกำลังเดินเข้าไปในอาคารซึ่งไม่ใช่อาคารหลังเดิมที่พวกเขาเคยใช้เมื่อหลายปีก่อนตอนนี้ผมยังอยู่ที่นั่นมันคือตึกใหม่เป็นตึกที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากๆและในคืนนั้นมีคนที่ต้องยืนพิงกำแพงมีคนมากกว่าพันคนอยู่ในห้องประชุมผมจำได้ว่าหลังเสร็จการนมัสการผมมองดูศิษยาภิบาลและถามพวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้นครับผมพูดว่าพวกคุณมีกันแค่ร้อยคนในเวลาสิบปี ผมถามว่าการเติบโตทั้งหมดนี้มาจากไหนเขาบอกผมว่าผมจะเล่าให้คุณฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เขากล่าวว่าผมเบื่อหน่ายกับการได้ยินสมาชิกของผมบ่นว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของเราและพยายามหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีผมไปหานายกเทศมนตรีประจำเมืองของเราและพูดว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดที่คุณไม่สามารถจ่ายได้ในปีนี้และสิ่งที่เขาต้องการคืองบสนับสนุนสำหรับนักผจญเพลิงจิตอาสาพวกเขาเป็นชุมชนขนาดเล็กพวกเขาจำเป็นต้องมีหน้ากากเพื่อจะสามารถมองเห็นได้เมื่อต้องฝ่าควันไฟ คนส่วนใหญ่เสียชีวิตจากการสูดควันเข้าไป ไม่ใช่เพราะถูกไฟคลอกตาย นักผจญเพลิงสามารถมองทะลุควันไฟเข้าไปและช่วยชีวิตผู้คนออกมาจากกองเพลิงได้ในเวลานั้นหน้ากากเหล่านั้นมีราคาสูงถึง สองหมื่น เหรียญและหน่วยดับเพลิงจิตอาสาไม่มีเงินซื้อหน้ากากชนิดนี้ศิษยาภิบาลคนนี้จึงกลับไปที่คริสตจักรของเขาเขาเตรียมข้อความและพร้อมที่จะแจ้งให้สมาชิกทราบในเช้าวันอาทิตย์เขาเริ่มต้นด้วยพระธรรมโรมบทที่สิบสามเขามองดูสมาชิกและพูดว่าคุณกล้าดียังไงที่มาวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่บ้านเมืองของเราซึ่งเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแบบนั้นคุณกล้าดียังไงที่พยายามเลี่ยงการจ่ายภาษีให้กับผู้รับใช้ของพระเจ้าคุณกล้าดียังไงที่จะไม่จ่ายเงินภาษีซึ่งเป็นสิทธิอันชอบธรรมที่ข้าราชการท้องถิ่นและรัฐบาลแห่งชาติพึงได้รับเขาพูดว่าคุณรู้อะไรไหมเราจะกลับใจในฐานะคริสตจักรเราจะนำมาซึ่งการเกิดผลที่คุ้มค่ากับการกลับใจเมืองของเราต้องการเงิน สองหมื่น เหรียญผมต้องการนำเงินถวายที่ได้ในเช้าวันนี้ไปมอบให้กับเมืองของเรา เขาบอกว่าจอห์นคริสตจักรเล็กๆของผมซึ่งมีคนประมาณหนึ่งร้อยสิบคนพวกเขาถวายเงินถึง สองหมื่น เหรียญในวันเดียวกันนั้นเขากล่าวว่าผมโทรนัดท่านนายกเทศมนตรีในเช้าวันนั้นผมจำเวลาที่แน่นอนได้ด้วยเหตุผลบางประการผมเป็นคนที่แม่นยำเรื่องตัวเลขผมคิดว่านั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่พระเจ้าทรงเรียกผมให้ทำสิ่งนี้ผมจำได้ว่าตอนนั้นเป็นเวลาบ่ายสองโมงของวันพุธและท่านนายกเทศมนตรีรู้แล้วว่าจะมีศิษยาภิบาลไปพบเขาที่นั่นดังนั้นเขาจึงเรียกบรรดาเจ้าหน้าที่ของเมืองนั้นมาพร้อมกันและเขาบอกผมว่าจอห์นผมไปที่นั่นพร้อมกับผู้นำสองคนจากคริสตจักรของผมผมส่งเช็คจำนวน สองหมื่น เหรียญให้กับพวกเขาและผมบอกพวกเขาว่าพวกคุณเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าคริสตจักรของเราต้องการยกย่องให้เกียรติในสิ่งที่พวกคุณทำพวกเขาประหลาดใจมากเขาพูดว่าจอห์นอีกเก้าเดือนต่อมาเราได้ทำพิธีมอบถวายอาคารหลังใหม่ของเราเขากล่าวว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนในบ้านเมืองนั้นมาร่วมทำพิธีดังกล่าวและมีคนมากมายที่ได้รับความรอดเขากล่าวว่าจอห์นเราให้เกียรติเจ้าหน้าที่และเมืองของเรา และพระเจ้าได้ตอบแทนคริสตจักรของเราด้วยการเปิดเมืองให้เรา นั่นคือรางวัลแห่งการให้เกียรติ คุณรู้ไหมครับ มีอีกคริสตจักรหนึ่งในออสเตรเลีย ศิษยาภิบาลของคริสตจักรนั้นทราบเรื่องนี้จากการหนังสือเรื่อง Undercover มันคือหนังสือที่ผมเขียน ผมเล่าเรื่องนี้ในหนังสือเล่มนั้นด้วย ศิษยาภิบาลคนนั้นเริ่มทำการปรับปรุงโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย เขาพบโรงเรียนมัธยมที่มีสภาพแย่ที่สุดในเมือง และทำการปรับปรุงใหม่ จากนั้นเขาก็เริ่มปรับปรุงเรือนจำหญิง เรื่องของเขาได้รับความสนใจในออสเตรเลีย แม้แต่นายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียยังมาที่เมืองเล็กๆของพวกเขาที่มีชื่อว่าแอดิเลด จริงๆแล้วพวกเขาต้องการจะไปที่นั่นในเช้าวันอาทิตย์ เพื่อขอบคุณที่ประชุมที่ให้เกียรติสตรีที่อยู่ในเรือนจำ และสำหรับการปรับปรุงโรงเรียนทุกแห่งที่ประสบปัญหา ผมจะบอกอะไรคุณบางอย่าง คุณไม่มีวันทำผิดโดยการให้เกียรติ ใครๆก็วิจารณ์ข้าราชการได้ ใครๆก็วิจารณ์ตำรวจได้ เราไม่ได้ให้เกียรติเพราะสิ่งที่พวกเขาทำ แต่เราให้เกียรติเพราะตำแหน่งของพวกเขา และเพราะความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงแต่งตั้งพวกเขาในบทเรียนต่อไป เราจะพูดถึงการให้เกียรติในที่ทำงาน เราจะให้เกียรติเจ้านายของเราอย่างไร แล้วในสนามกีฬาล่ะ เราจะให้เกียรติโค้ชอย่างไร เราจะให้เกียรติผู้ที่อยู่ในตำแหน่งทางสังคมที่มีอำนาจเหนือเราได้อย่างไร คุณจะชอบเรื่องนี้ และคุณจะเติบโตเมื่อเข้าใจเรื่องนี้ และพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป
เปิดตัว Messenger X แพลตฟอร์มสำหรับดาวน์โหลดข้อมูลใหม่ๆและวิดีโอสตรีมมิ่ง เป็นห้องสมุดดิจิทัลที่รวบรวมข้อมูลสำหรับผู้ติดตามพระเยซูคริสต์โดยจอห์นและลิซ่าบีเวีย ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอสอนพระคัมภีร์หนังสือเสียง อีบุ๊กหนังสั้น พระคัมภีร์ฉบับต่างๆ และอีกมากมาย แพลตฟอร์มใหม่นี้สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ทุกชนิด ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และยังรองรับถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ภาษา ไม่ว่าใครก็สามารถติดตามพระเยซูคริสต์ได้แล้วทุกที่ทุกเวลา ดาวน์โหลดแอปได้แล้ววันนี้ หรือที่เว็บไซต์ messenger x dot com